ไม้ทรงพุ่มนะคะ หมากเล็กหมากน้อย ต้นมั่งคั่งค่ะ ตัดแต่งแล้วนะคะเพิ่งตัดแต่งเสร็จนะคะพี่น้องก็เลยถ่ายคลิปให้ดู ถ่ายให้ดูเฉพาะต้นคลิปนะเราจะพาไปดูตะโกหนูนะคะวันนี้นะ ตะโกหนูต้นจริงกิ่งตอนนะคะ มากับความเขียวเลย <laughs> เขียวคักเขียวแน่ค่ะพี่น้อง ยังไม่ตัดนะคะ ตัดใบบ่ท่านโดนกับ ขึ้นเต็มอยู่แล้วค่ะพี่น้อง ค่อยใครสนใจนะคะทักได้ ไม้ทรงพุ่มนะคะ ไม้ใหญ่นะคะต้นใหญ่นะ ต้นข่อยนะคะ เนี่ย เอามาใหม่นะคะเอามาใหม่ แต่มันติดดีแล้วแหละ เราเพิ่งได้มา ใบ นี้จะเป็นใบเลียง น่าจะเป็นใบเลียงใบมะขาม จำไม่ได้แล้วล่ะค่ะมีจากต้นมัน <laughs> ต้นประมาณ เท่านิ้วโป้ง นิ้วหัวแม่มือ ลำต้นใหญ่นะประมาณนิ้วมือ กระถางประมาณสิบ สองสิบสามสิบเซนหรือเปล่า สิบ กว่า ประมาณสิบห้าเซน ใบเรียงนะคะตะโกหนูนั่นน่ะนะต้นจริงกิ่งตอนนะคะ อันนี้ไม้มันอยากเดินอยากวิ่งอันนี้ต่อยอดนะคะ เสียบยอดนะตรงนี้ นี่เสียบยอด เป็นรากตะโกรากโยง ไม้รากโยง มันก็เลยเหมือนต้นจริง ตกกระถาง นะคะ ดูยาวๆไปตะโกหนูนะคะล้วนๆนะ ดูตะโกหนูนะคะต้นคลิปอาจจะเป็นไม้อื่น ตกกระถางนะ ไม้วิ่ง ไม้เดิน อันนี้ใบกลมนะคะ นี่ใบกลม ต้นนี้หนึ่งพันสองร้อยบาท รวมส่งนะ มีสองยอดต้นประมาณนิ้วมือเหมือนกัน อันนี้มันติดดีแล้วนะคะ กิ่งเยอะแล้วนะกิ่งเยอะแล้วนะคะ เรายังไม่เปลี่ยนกระถางเฉย ขึ้นทรงได้เลยนะ เข้าลวดขึ้นทรงได้ ไปเรื่อยๆนะ อันนี้ก็ใช่อันนี้เก้าร้อยนะคะ ต้นนี้เก้าร้อย อันนี้ก็มีสองกิ่งเหมือนกันนะ เก้าร้อยบาทนะคะ ขึ้นทรงได้เลย หนึ่งสองสามสี่อันนี้มีสี่กิ่ง มีสี่กิ่งแต่มีสองต้น ไม้รากเดียวนะคะ ไม้กิ่งเดียว มีสองต้น ไปดึงรากขึ้นได้เลย นะคะ พวกนี้ไม้ได้หลายปีแล้วสองปีสามปีแล้วนะ กิ่งตอนนะคะ อันนี้พันสอง กลุ่มนี้ ต้นใหญ่นะคะต้นใหญ่ กระถางติดดีแล้วนะคะพวกนี้นะ อันนี้ที่เราบอกสี่กระถางนะคะตะโกหนูนะ สี่กระถางนี้เราบอกหมื่นสามนะคะนี่นะ ไม้ต่อยอดนะพวกนี้นะ อันนี้ไม้เสียบยอดนะคะแต่มันเป็นเนื้อเดียวกันหมดแล้วนะคะ อันนี้พันใบเลียง ใบเลียงใบมะขามนี่แหละ อันนี้ใบเลียง นี่กลุ่มนี้นะคะ สี่ต้น หนึ่งหมื่นสามพันนะ ต้นแก่แล้วว่ะอันนี้ดำเองนะคะดำปืดเลยนะคะ ตะโกหนูนะไม้ใบเล็กนะคะพาดูไม้ใบเล็กนะ คลิปก็น่าจะยาวนิดหนึ่ง <laughs> พาดูไม้นะส่วนคนที่ชอบ ไม้ใบเล็กนะคะตะโกหนูนะ นี่ใบเลียงนะคะนี่ใบเลียง อันนี้จะเป็นใบกลมนะ ใบกลมเมื่อก่อนมันก็เป็นใบกลมอย่างนี้มันก็จะกลายพันธุ์กลายเป็น เหมือนใบจริงของเขาอะแต่ว่าใบเขาก็จะเล็กนะเมื่อก่อนจะเป็นใบกลมนะคะ บางกิ่งอาจจะแตกยอดมาใบก็อาจจะกลมนะ นี่ใบเรียงค่ะ ใบ ใบมันจะต่างกัน ใบเรียงใบเขาจะเรียงเหมือนใบมะขามนะเห็นไหม นี่ต้นจริงเขา ใบจริงเขามันแตกขึ้นมาจากยอดจากราก โคนต้น นี่ก็เหมือนกันนี่แตกขึ้นมาจากโคนต้น ใบจริงของเขานี่ นี่ก็เสียบยอดนะคะเสียบยอดตรงนี้ เสียบยอด นี่ก็เสียบยอดอันนี้สามยอดเห็นไหม กิ่งใหญ่แล้ว กิ่งใหญ่แล้ว เสียบยอดตรงนี้ สามยอด ตรงนี้ ลำต้นดำปึ๊ดค่ะนะ นี่ขนาดไม่ได้รดน้ำนะ สามสี่ต้นสี่ต้นนี้เราบอกไปหมื่นสามนะรวมส่งนะคะ ราคารวมส่งนะ ราคารวมส่งนะคะ น่าจะใส่ตู้เหมาตู้ไปรษณีย์ได้พอดี นี่ก็มาใหม่นะคะ อันนี้จะเป็นใบกลมนะ อันนี้ อะไรนะอันอันนี้กิ่งตอนนะกิ่งตอน ใบกลมต้นเท่านิ้วมือเหมือนกันนะเท่านิ้วมือ ใบกลมนะคะนี่ใบกลม กิ่งเยอะติดแล้วนะคะ รุ่นนี้เราส่งราคาเจ็ดร้อยนะมันมาใหม่อยู่ ไม้ เพิ่งติดนะคะติดแล้วเห็น เพิ่งติดเพิ่งต่อยอด ยอดก็เพิ่งแตกออกเพิ่งแตกยอดใหม่อันนี้ใบกลมนะ ใบกลมนะคะ เจ็ดร้อยบาทนะ รวมส่งนะคะต้นนี้นะ นี่อีกต้นหนึ่งนะคะ นี่ต้นนี้ก็กิ่งเยอะเหมือนกัน ต้นนี้แตกใบสวยนี่ก็ใบกลมนะคะ ใบกลมเหมือนกัน ต้นไหนเราบอกราคาก็ทักมาได้นะคะต้นไหนเรายังไม่บอกราคาก็ไม่ต้องทักนะคะ ต้นนี้กิ่งมันออกยาวน่าจะส่งยากนะ เวลาส่ง กิ่งมันกว้างกิ่งมันออกกว้างนะ มันจะยาวกว่าตะกร้ามันจะแพ็คยากหน่อย เวลาส่งต้อง แรป ต้องแรปเนี่ยกระถาง ไม่ให้ดินมันออก เดี๋ยวรอให้มันติดดีก่อนนะต้นไหนส่งได้เราก็บอกราคานะคะ ต้นไหนส่งไม่ได้เดี๋ยวเราหาวิธีส่งก่อน แล้วก็จะบอกราคานะ นี่ก็ใช่ เยอะอยู่นะตะโกหนูของเราเยอะนะคะ อันนี้ตอใหญ่อยู่ นี่ก็ตอใหญ่แต่ส่งไปรษณีย์ได้นะ ตอใหญ่แต่ส่งไปรษณีย์ได้นะคะ มันเตี้ย ใส่ตะกร้าก็หนักพอสมควรอยู่เลยเดี๋ยวนี้ไปรษณีย์เขาก็ เออลดลดราคาค่าส่งให้เรามั่งแล้ว <laughs> ค่าส่งก็จะไม่แพง เหมือนเมื่อก่อน บ้านไม่แพงมันก็แพงเหมือนเดิมนั่นแหละนะเราก็ต้องจ้างคนยกไปอยู่ดี ไม้สองต้นนี่ใบมันต่างกันไหม อันนี้น้ำจะขังอยู่ในกระถางนะใบใบมันก็เลยจะเหลืองๆ <laughs> อันนี้ อันนี้ดินมันจะโผล่น้ำมันจะไม่ขัง เห็นไหม น้ำมันไม่ขังใบมันก็เลยจะเขียวๆ อันนี้โดนน้ำขังกระถางในกระถาง ก้นกระถางมันระบายไม่สะดวก ต้นนี้ ต้นนี้ตอ เอ็นหน่อย นะตอเอ็นอันนี้เสียบยอดนะ ตอนี้เสียบยอดนี่ อันนี้ใบจริงของเขา อันนี้เสียบยอด เสียบยอดนะคะ เสียบยอดตะโกนาเสียบยอดตะโกหนู อันนี้จะเป็นใบกลม นะคะ ตอนนี้หนึ่งพันบาทนะรวมส่ง ต้น ต้นเอ็นงอนะคะ เอ็นแล้วก็งอ อันนี้มันก็เป็นแบบ มันก็ไม้แปลกหน่อยนะ เป็นไม้แปลกนะ สวย หนึ่งพันบาทนะต้นนี้นะ ห่อตุ้มส่งนะคะมีตุ้มของเขาอยู่ ตะโกหนูนะคะตะโกหนูเสียบยอดต้นนี้เสียบยอดนะ นี่ ต้นจริงกิ่งต้นนะต้นนี้ส่งได้นะส่งไปรษณีย์ได้อันนี้พันใบเลียงนะคะนี่ใบเลียง ใบมะขาม ใบเลียง อันนี้ยังไม่บอกราคานะคะ จะเลี้ยงไว้ก่อน กิ่งก็สวยนะ <laughs> ตรงนี้จะเลี้ยงไว้ก่อนนะเพราะมันยังไม่ต่อยอดดีเท่าไหร่ รอให้เพื่อยอดเขาพุ่งกว่านี้ก่อน เดี๋ยวค่อยบอกราคา อันนี้แผ่บารมีแคระนะไม่ใช่ตะโกหนูนะ แผ่บารมีแคระเก้ายอด ไม้เก้ายอด หนูไม้ใบเล็กนะคะฝากตามฝากไลค์ฝากแชร์ค่ะพี่น้องเนาะขอบคุณที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะคะ เห็นไหม อันนี้ใบกลมนะคะ แต่ตรงนี้ทำไมมันออกเป็นใบเรียง <laughs> ใบกลม บานเบ้อเร่อเลย พอกันไหมคลิปหน้าจ้ะพี่น้อง เราบอกราคาแต่ต้นนี้นะ จริงๆเราก็ยังไม่อยากจะขายนะ มันยังใหม่อยู่ แต่เห็นยอดมันขึ้นดี เราอยากเลี้ยงให้รากมันออกกว่านี้ก่อน รากมันออกไม่เยอะเห็นไหม เส้นรากมันยังออกไม่เยอะ อยากเลี้ยงให้เส้นรากมันออกเยอะๆ ให้มันเต็มกระถางกัน เวลาส่งมันจะได้ มั่นใจนะ นะคะ แต่ตัวนี้ส่งได้เลยนะคะ ไม้แข็งแรงแล้ว ไม้ได้หลายปีแล้วนะคะ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง ไปละไปละ